สวัสดีค่ะ พี่นิกจากเพจที่ดินสวยตองแปดนะคะ จะพามาดูบรรยากาศยามเช้า ของพื้นที่ดินแต่ละแปลงนะคะ นี่คือหลังจากฝนตกแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดร้องสำหรับคนที่คิดว่ากำลังมองหาที่ดินที่แบบเป็นแนวสวนเกษตร ก็จะพบบรรยากาศประมาณนี้นะคะ พี่นิกก็เลยเอาบรรยากาศสดๆหลังจากฝนตกมาให้ดูว่าการที่เรามีที่ดินอยู่ในสวน ในนาในไร่นะคะ ที่แนวสวนเกษตรก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้ นี่คือชานเมืองของกทมนะคะ พื้นดินพื้นดินแต่ละแปลง การที่จะมีที่ดินเป็นสวนเกษตรก็จะพบบรรยากาศที่ น่าอยู่บรรยากาศเย็นๆเสียงกบเสียงเขียดร้องเมื่อตอนหลังจากฝนตกนะคะ นี่คือยามเช้านะคะ ใกล้รุ่งแล้ว สวยงามมากค่ะ เสียงเพราะมากสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ